Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ betflixstake กันอีกเช่นเคยครับผมนะรอบนี้มาด้วยทุน 8,500 ครับผมอู้ยเยอะมากนะสู้ถึงทุนเยอะมากนะบาคาร่าทำให้เราเจ็บใจเราก็ย้ายมาอยู่ที่ลูกเต๋าก็แล้วกันครับผมนะเป็นเกมลูกเต๋าครับผมนะไฮโลไทยบาคาร่ามารวมกันอยู่ในเกมเกมเดียวคุณผู้ชมนะ มันอยู่ในหน้าเซ็กซี่นะมองลงมาข้างล่างครับผมประมาณอันที่3มันจะมีอะไรวะ จะมีลูกเต๋ามีอะไรหลายๆอย่างอันนี้เป็นของลูกเต๋าครับผม ช่วงนี้ติดใจแล้วบวกบ่อยคุณผู้ชมนะ บาคาร่าอ่านไม่ค่อยขาดช่วงนี้ครับผมเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้วันนี้มาในชุดสีส้มครับผมปูหวานเจี๊ยบ เอาดิ ลีลากว่าเซ็กซี่อีกอ่ะว่าเซ็กซี่ลีลาเจออันนี้เข้าไปครับผมกว่าจะเปิดได้ โอ้ยย้ำต่ำไปเลยครับผมมา ย้ำต่ำไป1 2 3ด้วยแล้วกันอ่ะหมดหน้าตักครับผมเปิดแรก โหแม่งตัด11นะดูดิ แม่งโหดจริงว่ะห้องนี้ มันมีแค่ห้องเดียวคุณผู้ชมนะเราเลือกไม่ได้ครับผม เฮ้ย โดนนี่แบบนี้ <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเอี่ยว45โดนเหมือนเดิมโอ้โหดูเอี่ยวสี่เอี่ยวสี่โอ้โหเอี่ยวสี่ไม่ติดแม่งติดเอี่ยวสาม โอ้โหครูแม่งติดเอี่ยวสามว่ะน่าเสียดายคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเคครับผมมาที่ 15,000แล้วไอ้รอบแรกผมคิดว่าแม่งเขย่าแล้ว มันยังไม่เขย่านี่หว่าดูดิกว่ามันจะเขย่าได้คุณผู้ชมนะ เอี่ยว45อ่ะรอบนี้ก็เท่าไหร่วะ8 9 10 11 12 13 14 15บวกมา 7,000 บวกมา 7,000 6,500หรือ 7,000วะ 6,500มาสูงบ้างแล้วกันครับผม เต็มที่ไหล2ตัดท่านผู้ชมนะ ส่วนมากถ้าใครอ่านสถิติอันนี้ออกนะผมว่ามันไม่ค่อยยากนะมันอ่านง่ายกว่านะ ส่วนมากเขาไพ่หลักมันจะตรงนะ อันนี้สูงสุดไหล2แล้วตัดเปลี่ยนยังไงละโดนดิครับผมเอี่ยว5 6โอ้โหเหน่งเหน่งครับผมโอ้โห เอาดิ6สูง6 3เม็ดเน้นๆครับผม 8,800 โอเค มาเรื่อยๆครับผมนะลี่เข้ามาครับผมโอ้โหทำหน้างงไม่เกาหัวเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ 18,950นะ เอาดิครับเอาดิครับกำไร 10,000 เน้นๆครับผม เอาละจะเป็น step 2ตัด2หรือเปล่าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะจัดต่อเนื่องไปครับผมนะ เน้นๆนะผมเต็มหน้ากระดานไปอีกเช่นเดิมมา อันนี้ก็เป็นโซนหน้าสูงนะมันก็เหมือนกับไฮโลไทยอ่ะผู้ชมนะอันนี้เป็นโซนหน้าสูง ครบโซนแล้วแหละสูงหมดแค่นี้แหละแม่งคูณไม่ติดด้วย คูณไปติดอะไรว่า62หรือเปล่าน่าจะใช่ติดคูณ10ด้วย มาดิ มาดิครับโอ้โหเน้นๆไปอีกหนึ่งทีครับผม5 5 6โอ้โหพระเจ้าจอดมันยอดมากครับผม <laughs> เอาแล้วเอาแล้วบวกทุกไม้ครับผม2ตัด2ตอนนี้มา2ตัด2แล้วผู้ชมนะ2ตัด2นี่แหละคือปัญหาปัญหาก็คืออีกใจว่าต่ำอีกใจว่าสูงเอ้ยไม่ใช่อีกใจว่าต่ำอีกใจว่า11แต่ที่รู้ๆผมว่ามันตัดแน่นอน ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่วะเศษมันอยู่2,450 บ้าจัดเลยครับผมเน้นๆเลย500ใส่5เอียว กับอะไรเอ่ยมาบ่อยวะ11อ่ะนี้แล้วกันจัดไป เอาดีติด11มา5 5เอี่ยวแบบนี้บอกมีร้องครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโหย เอี่ยว4 5โอ้โหหัวจะปวดครับผม มันจะ5 5เอี่ยวก็ไม่ได้คุณผู้ชมนะ เว็บแรกแม่งว่าแต่5 5เอี่ยวถ้า5 5เอี่ยวบอกเลยเจ็บครับผมดูดิ แม่งใส่11ไฮโลไป 1,000 ด้วย แกล้งกันซัดๆครับผม มันจะ2ตัด2ตัด2อีกหรือว่าไม่น่าจะใช่ว่ะเพราะว่าตั้งแต่ต้นเกมมามันไม่ค่อยแบบสม่ำเสมอกันเท่าไหร่คุณผู้ชมนะมันจะซ้ำกันห่างๆซ้ำกันแบบห่างๆครับผม ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 20,000นะคุณผู้ชมนะ โอ้มันเป็นเศษว่ะ น่า 28,000นะถ้าเกิดได้สัก 30,000อย่างเงี้ยยังโอเคคุณผู้ชมนะมันจะได้เป็นก้อนของมันนะผม เอาขออีกเปิดครับผม วัดใจอีกเปิดหนึ่ง โอเคเต็มสูตรครับผมเต็มระบบ โอ้อย่างน้อยกำไรอยู่แล้วคุณผู้ชมนะพลาดไหมนี่ก็กำไรเหมือนเดิม ถ้าผมพลาดผมหนีเลยแหละคุณผู้ชมนะได้ก็หนีเหมือนกันนะผมพอแล้ว เอาแล้ว <laughs> โอ้ยเหี่ยว66มันจะ56หรือปน46อะไรมาก็ได้โอ้โหแม่งเอี่ยว66ว่ะ ไอ้266โอ้โห อ่ะก็ติดอยู่คุณผู้ชมนะบวกมาอยู่ครับผมที่ 32,450 นะก็เอาละพอครับผมหนีเลย <laughs> ไม่ขอไปต่อแล้วกันนะผู้ชมนะก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะไปกันครับบายสวัสดีครับ